สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยจะมาผัดเอ่อ ข้าวผัดหมูสับนะคะ เอ่อกับลูกเกดนะคะ สมุนไพรนะคะ ไม่ใส่น้ำมันนะคะ วันนี้ครัวไทยออกมาถ่ายทำหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวดูวิธีทำนะคะ จะมีเครื่องเยอะนิดนึงนะคะ ก็จะมีลูกเกดนะคะ สีดำนะคะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ แครอทนะคะสี่ช้อนโต๊ะห้าช้อนโต๊ะนะคะ แล้วกระเทียม ห้ากีบนะคะ หั่นซอยนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ หกเม็ดนะคะ หั่นซอยนะคะ แล้วก็ หมูสับนะคะร้อยมิลลิกรัมนะคะ ปรุงรสด้วย รสดี หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะซีอิ๊วดำสองช้อนโต๊ะนะคะ ข้าวเปล่าหุงสุกนะคะห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ ต้นหอมหั่นซอยเล็กๆนะคะห้าต้นนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะสองฝักหั่นซอยๆนะคะ แล้วก็มะมะเขือเทศหนึ่งลูกนะคะ หั่นเป็น คำๆเล็กๆนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ วิธีทำนะคะ เครื่องเยอะนิดนึงนะคะ วันนี้ครัวไทยออกมา ทำ นอก หน้าบ้านนะคะ ก็เปิดไฟเลยนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปนะคะครัวไทยไม่ใส่น้ำมันนะคะใส่น้ำลงไป เออใส่น้ำไปร้อยมิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมนะคะ ผัดให้หอมนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะผัดให้หอมนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ครัวไทยเน้นอาหารสุขภาพนะคะ ผัดให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ หมูสับนะคะ ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ผัดให้สุกนะคะหมูสับให้สุกหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปเลยนะคะใส่แครอทลงไปเลยค่ะ ใส่แครอทลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วย ผงรสดีก่อนนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลทรายเลยค่ะ เลยนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ อันนี้พอสุกแล้วนะคะ พอสุกก็ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ข้าวสวยนะคะใส่ข้าวสวยลงไปเลยนะคะ ใส่ข้าวสวยที่หุงไว้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผัดค่ะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ผัดลูกเกดนะคะแล้วก็ใส่ลูกเกดดำลงไปเลยค่ะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ ใส่ลูกเกดดำลงไปเลยค่ะแล้วก็หรี่ไฟนะคะ หรี่ไฟค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ผัดลูกเกดนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ผัดลูกเกดดำกับหมูสับนะคะแล้วก็ เครื่องเคียงนะคะน่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็ใส่ เอ่อ ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ แล้วก็ใส่หัวต้นหอมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ น่าทานมากเลยค่ะผัดลูกเกดกับหมูสับนะคะน่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะเสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวครัวไทยได้ดูในกระทะนะคะผัดลูกเกดกับหมูสับนะคะน่าทานมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เมนูง่ายๆนะคะครัวไทยจะทำเมนูไม่ยากนะคะ น่าทานมากเลยค่ะเดี๋ยวตักใส่จานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดลูกเกดนะคะ กับหมูสับค่ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพริกก็ขี้หนูโรยทีหลังสุดนะคะ อย่างนี้นะคะ ผัดลูกเกดกับหมูสับนะคะลูกเกด ลูกเกดดำนะคะอันนี้นะคะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยไหมคะผัดลูกเกดนะคะหน้าตาแบบนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ผัดลูกเกดดำกับหมูสับนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวตักใส่จานเลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ตักใส่จานให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวตักใส่จานเลยค่ะ จัดให้สวยงามนะคะ ผัดไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ ใส่ใส่แต่น้ำค่ะ ขอโทษนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ผัดลูกเกดดำกับหมูสับนะคะ ให้เด็กๆก็ทานได้นะคะ แต่ว่าถ้า ให้เด็กก็ไม่ต้องใส่พริกนะคะครัวไทยจะใส่พริกโรยทีหลังนะคะ ผัดลูกเกดดำนะคะ เอาไว้ทำขายก็ได้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ผัดลูกเกดดำกับ หมูสับนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดลูกเกดดำนะคะ ผัดหมูสับน่าทานมากเลยค่ะ แต่งจานให้สวยงามนะคะ แล้วก็โรยพริกขี้หนูลงไปนะคะ แล้วก็ใส่มะนาวลงไปค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ จัดให้สวยนะงามนะคะ ผัดลูกเกดนะคะ ผัดลูกเกดดำค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดูใน จานเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ครัวไทยจัดแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดูนะคะ วันนี้ครัวไทยมาผัดนอกสถานที่ค่ะ ผัดลูกเกดดำกับหมูสับนะคะ น่าทานมากเลยไหมไหมคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ ผัดลูกเกดดำกับหมูสับนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ผัดลูกเกดดำนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ผัดลูกเกดดำกับหมูสับนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ไม่ใส่น้ำมันนะคะ ปราศจากน้ำมันนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ครัวไทยจะเน้นอาหารสุขภาพนะคะ น่าทานมากเลยใช่ไหมคะ ทำขายก็ได้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่นได้ผัด หมูสับลูกเกดนะคะ ได้ผัดข้าวผัดหมูหมูสับและลูกเกดดำนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ไม่ใส่น้ำมันนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ในช่องและ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทย ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ